กรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือเพื่อขอรับบริจาคนมจืดเพื่อให้เด็กๆที่ถูกกักตัวในชุมชนกุดแคนเทศบาลเมืองชัยภูมิได้บริโภคเนื่องจากว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยภูมิ ขณะที่บางครอบครัวนะครับมีฐานะยากจนไม่มีเงินไปซื้อนมเพราะว่าส่วนใหญ่ มีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับเมื่อถูกกักตัวก็ขาดรายได้ นางสวรรค์อ่อนละไมอสมบอกถึงกรณีคณะกรรมการควบคุมโรคระดับจังหวัด มีมติให้ปิดชุมชนกุดแคนต่อเนื่องไปอีกเจ็ดวันนะครับเนื่องจากว่ายังพบผู้ติดเชื้อในชุมชนอย่างต่อเนื่อง และเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเด็กเล็กครับมีจำนวนมากด้วย ทำให้นมที่ได้รับแจกไม่เพียงพอจึงอยากขอรับบริจาคนมผงและนมจืดผ่านทางอสมชุมชนกุดแคนโดยตรงครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านทางราชการแล้วจะผ่านหลายขั้นตอน ส่วนที่นครราชสีมาครับนายเลิศพันธ์สินบรรเลงสนอในอำเภอประทายพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมแต่ว่าไม่มารายงานตัวกับผู้นำชุมชนหรือว่าอสม แล้วก็ยังไปร่วมกิจกรรมทางสังคมกับเครือญาติแล้วก็พวกพ้องรวม สิบหก คนทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ นำไปสู่คำสั่งปิดบ้านหันห้วยทรายหมู่หนึ่ง บ้านหนองช่องแมวหมู่สองบ้านชลประทานหมู่เก้าเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ พฤติการของชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับก็เป็นการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบเก้า พระราชบัญญัติโรคติดต่อจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ